อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับฆโฎตกัจนะครับกระดูกเหล็กนะครับบทบาทนักแท้งนะครับพิเศษควบคุมปะทะพลังป้องกันอยู่ที่ประมาณ 9 พลังโจมตีอยู่ที่ประมาณ 5 ผลจากทักษะอยู่ที่ 7 และความยากอยู่ที่ 7 นะครับ ซึ่งตะโกตะกัดเนี่ยก็มาพร้อมกับ skin เลยนะครับนักรบสวรรค์นะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่อ่านจาก notepad เนี่ย 1.198 นะครับกับทักษะที่อยู่ตรงนี้ใน patch 1ใน notepad เนี่ยมันเข้าใจง่ายกว่านะครับมาดูที่ทักษะติดตัวนะครับ กระดูกเหล็กนะครับยิ่งพลังชีวิตน้อยนะครับยิ่งทำให้พลังป้องกันกายภาพสูงขึ้นนะครับปล่อย basic โจมตีใส่ศัตรูมีเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตสูงกว่าจะทำให้ฟื้นฟูพลังชีวิตของคุณนะครับ skill นี้สามารถใช้ได้ทุก 6 วินาทีต่อ 1 ครั้งนะครับ มาดู skill ที่ 1 นะครับหมัดเหล็กทลายนะครับกระหน่ำทำลาย ที่พื้นอย่างหนักนะครับเป็นเส้นตรงสร้างความเสียหายทางเวทนะครับและ slow นะครับศัตรูที่อยู่ในรัศมีนะครับ มาดู skill ที่2นะครับหมัดคงกระพันนะครับฆโฎตกัจจะตะโกนนะครับอย่างเสียงดัง บังคับให้ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆนะครับ basic โจมตีใส่เขาในช่วงเวลานั้นนะครับทุกความเสียหายที่กระทำกับเขานะครับจะถูกสะท้อนกลับสร้างความเสียหายทางเวทให้กับศัตรูที่อยู่ใกล้ๆนะครับมาดูที่ ulti นะครับพิทักษ์อวตารนะครับ หลังจากชาร์จนะครับจะบินและพัดไปยังบริเวณที่กำหนดนะครับสร้างความเสียหายให้กับศัตรู เมื่อถึงพื้นนะครับและทำให้ศัตรูเด้งขึ้นไปบนอากาศนะครับอันเนี้ยใน notepad เนี่ยอ่านแล้วน่าจะเข้าใจง่ายกว่าไอตัวที่เขาเขียนบอกมานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูเกียร์ที่เราจะเล่นกันนะครับ เกียร์พิสดารต้องมาครับ เข้าไปดูที่เกียร์ของฆโฎตกัจนะครับเกียร์ที่เราจะใช้เนี่ยเราจะลอง test ลด cooldown 40% นะครับแล้วก็ออกเจาะเกาะเวท ซึ่งเอ้ยพี่ออกของซ้ำกันได้เหรออย่างพริบตาเดียวเนี่ยลด cooldown เป็นคุณสมบัติด้านบนนะครับบวกพลังเวท70แล้วก็ฟื้น mana ด้วยครับจะทำให้ตัวเขาใช้ skill ได้บ่อย อันนี้ก็ ลด cooldown 10นะครับ10ก็คือ40ทีนี้ตอนแรกอ่ะพี่กะใช้ปีกเลือดเพราะว่าเวลาใช้ปีกเลือดเวลาต่อยธรรมดาเนี่ยมันจะ เขาเรียกอะไร มันจะมีพลังเวทขึ้นมาแต่ว่าพี่เปลี่ยนดีกว่าครับเปลี่ยนเป็นพลังงานควบแน่นนะครับซึ่งพลังงานควบแน่นเนี่ยจะทำให้เวลาเราใช้ skill โจมตีศัตรูเนี่ยจะดูดเลือดเพราะว่าฆโฎตกัจเนี่ยเราเล่นเกียร์ cooldown 40% แล้วเราก็ต้องดูดเลือดดิมันใช้ skill บ่อยเราก็ต้องใช้ดูดเลือดถี่ๆแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปทดสอบความสามารถของเกียร์นี้ดูครับว่า แจ่มหรือเจ๊ง <laughs> เพราะส่วนมากเจ๊งครับ อ่ะมีเตอร์อยู่มีชาคิดอยู่มีกรอยู่นะครับผู้เล่นมีกลุ่มอยู่แล้วนะครับไปแล้วกูไปแล้ว กดรัวๆแน่นอนครับน่าจะอยู่ด้านบนสุดนะครับไม่เหมือนเซิร์ฟทดสอบเซิร์ฟทดสอบมันเป็นการทดลองมันเลยไปอยู่ด้านล่างครับ รออีก2คนกดนะครับใช้ความไวของนิ้วที่อยู่ด้านบนเห็นไหมครับการรัวครับการรัวเหมือนรัวกองครับตุ๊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 บ นี่ครับเป็นไงครับความสามารถครับ <laughs> แล้วเราก็ได้คาโตตะกัดมานะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนทักษะความสามารถก่อนนะครับใช้เป็นเซตนักฆ่าเวทนะครับอันนี้พี่จะใช้เป็นสั่นไหวจริงๆนะพี่อยากใช้เป็นตามล่าเพื่อฟาร์มนะแต่พี่คิดว่าคุณสมบัติของ skill ที่2เนี่ยควรมีสั่นไหวในการกระโดดเข้าไปแล้วก็เป้งๆนะครับ อัดคลิปไป2คลิปเริ่มเจ็บคอนะ <laughs> แหกปากก็ไปสิ ก็ช่องใหม่ของพี่มีกิจกรรมนะครับ 10,000 sub แจก1 skin ไม่เกิน300นะครับ ไปกด sub กันได้ครับ เพราะว่าช่องนั้นก็จะสอนทำคลิปนั่นแหละอย่างที่บอกครับสอนทำคลิปด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวมีกิจกรรมนะครับ challenge ร่วมสนุกกันนะครับแจกของรางวัลอีกแน่นอน อย่าลืมเข้าไปกด sub กันนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปทุกคลิปครับ ไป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  ฝั่งตรงข้ามนะครับมีฮายาบุสะนะครับคากุระมอสคาร์ฟนะครับอลูกาดแล้วก็คาโตตะกัตนะครับฝั่งเราเนี่ยก็คาโตตะกัตอลูกาดนะครับชูฮายาบุสะแล้วก็มอสคาร์ฟนะครับพี่โตนะครับ
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
ไอชุดนี้สวย อยู่
Smash them!
ไอ้นี่มัน skin หรือไม่ skin วะเริ่มงงแล้วเว้ย
All troops deployed!
อ๋อชูสปอย เราจะทดสอบความสามารถของ skill 2ก่อนเลยครับ
Back up!
เพราะว่าเรามีสั่นไหวครับเราจะไปบวกเลยบวกเนี่ยลูกาดบวกแม่งเลยลูกาดมาเนี่ยโธ่เดี๋ยวพี่พาไปเก๋าไอ้น้อง
Launch attack!
ดูบ้างว่าพี่เป็นใคร นี่เป้งๆเลยต่อยต่อยสะท้อนนี่ต่อยเป็นไงเล่า สยองเนี่ยมึงมาเนี่ย ลูกาดกูอยู่บวกวงในอยู่นี่นะ เป้งๆมาเด้มา สับมันเด้สับมันเด้จะหนีเด้ ได้ first blood แต่ชีวิตกูจะไม่รอดแล้วชิบหาย อย่าเข้ามาเลยเว้ยฮยากูวิ่งแล้ว no ไม่นี่ไงเราหลบดาวกระจายได้ด้วย คนพันนี้ <laughs> พาคนไปตายได้อย่างสะใจ <laughs> แล้วก็เดินกลับบ้านแบบไม่ใยดี ชิบหายแล้วจะโดน ไม่กลัวเว้ยน่าจริงมาเด้ น่าจริงมาเด้พวกกูมาแล้วมาเด้นี่นะต่อยขึ้นใส่หน้าเข้าไปเด้ ไม่กลับด้วย เป่งเป่งคลิปตีมาน่าจริงเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า ดูดเลือดคลิปได้ครับ แล้วก็อย่างที่ความสามารถเขาบอกครับมันจะทำให้เราถึกขึ้นครับดูเห็นป่ะ เวลาเลือดเราเหลือน้อยนะครับเราโจมตีใส่ศัตรูเนี่ยดูดเลือด แบบรัวๆครับ เป็นคุณสมบัติที่ขี้โกงชิบหายเลยครับดูครับไม่ต้องออกของดูดเลือดก็ดูดครับ เนี่ยดูดิเห็นป่ะ <laughs> เลือดขึ้นที179นะครับ ไอ้ขี้โกงครับ ไงเล่าฉันต้องการบัฟกูเอามาแล้วไม่บอกกูล่ะต่อยเข้าไปเด้นี่ไง ฮายาบุสะมึงกวนตีนเหรอ ฮายาบุสะมึงกวนตีนเหรอกูรู้มึงจะลงตรงนี้โอ้ย เอาดิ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 สะท้อนนะสะท้อนนะเอาดิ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  ไงเล่า อลูกาดได้แล้วเราไม่ได้สักตัวเลยครับแต่เราได้เกียนครับเราได้ความสะใจไปแล้วครับ ใครไม่รู้สมั่งแถวนี้ใครคุม การที่โกตะกัดเกียร์ทดสอบน่ะเกียร์ที่เขาแนะนำมาให้ไม่ออกของป้องกันเลยพี่ว่ามีส่วนจาก skill ที่2ครับเพราะว่า skill ที่2เนี่ยมันเป็นการสะท้อนการโจมตีไงคือถ้าถึกปุ๊บ มันสะท้อนไปมันก็คงมีผลน้อยเขาก็เลยคิดว่าเอ้ยแม่งไม่ต้องถึกดีกว่าครับ นี่ครับเดี๋ยวดูใช้ skill มันจะดูดเลือดมาครับมันโกงครับนี่ดู <laughs> เป็นไงเลือดมันเพิ่มครับเนี่ยครับทักษะที่มันแปลมาแล้วมันอ่านง่ายอย่างนี้นี่เองครับ เอาที่บาสอีกกูเป้งเป้งใส่หน้านะเอาอุ้ยหมดว่ะ ไปแล้วฮายาบุสะจะเล่นกูแล้ว <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอกเอาต่อยนะเอาดิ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 กูดูดเลือดเอาดิ เอาดิวาย <laughs> โธ่ ทำเซียนมาเรียนมา ไม่ได้แดกหรอก โดนฆ่าอีกต่างหากน่าสงสารก็นะ ฮายาบุสะผู้น่าสงสาร นี่คากุระนี่เป็นน้องคนไทยนะครับ เป็นคนไทยเป็นคนไทยคนไทย ต้องเล่นให้นาค <laughs> บอกไม่ใช่ ไปพูดอย่างนั้นไม่ได้เดี๋ยวกูโดนบ้าง <laughs> โดนบอยด้วย
An enemy has been slain.
ให้ลูกกาดไปดีกว่าครับเราเห็นเป้าหมายแล้วครับ เราอยากจะบินครับ เหมือนมอสครับอยากจะบินฉันจะบินบินไปอย่างนกโอ้ย วงแตกครับ เป้งเป้งต่อยกับคีปดีกว่า อ้าวลูกกาดขึ้นมาด้านบน ลูนอ่ะลูนเจ้าลูน ต่อยช้าเหลือเกินนะครับ ฮายาบุสะมาครับสงสัยจะโดนปล้นแล้วล่ะ ตึงตึงตึงฮายาบุสะไม่ปล้นนะครับเป็นคนดีครับ very good อีก9วินะครับอีก7วิเราจะใช้อันติได้อีกแล้วครับโอ้ยพวกเราเข้าไปบวกแล้วครับโอ้ โหเรียบร้อยครับนี่เนี่ยเป้งเป้งต่อยหน้าเข้าไปครับ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวป้อม ด้านล่างครับมีคาโตตะกัดนะครับเดินพาคีปมาครับเราต้องบินครับ บินไม่ได้ ไม่บินดีกว่าเก็บไว้ก่อน เสียดายครับ เนี่ยครับเราโจมตี basic เนี่ยเลือดเพิ่มนะครับเมื่อต่อยศัตรูที่เลือดน้อยกว่าแล้วเพิ่มเยอะด้วยครับ200ยิ่งกระดูดเลือดอีกดูดเลือดยังน้อยกว่าเลยดูดิ เห็นปะ ดูทุก6วินะครับเขาจะดูดเลือดได้นะครับ 0.5% ของเลือดศัตรูนะครับโกงชิบหาย นี่ครับเราได้เทมชิ้นแรกมาแล้วครับแล้วเราเห็นฮายาบุสะกำลังโวครับไปแล้วครับ โอ้ยเหินพระสุธามาเลยครับมูชิบหายแล้วกระโดดออกก่อนทางออกอยู่ไหน คากุระกระโดดตามครับอย่าคากุระไม่ใช่ที่เล่นนะเข้ามาเดในป่านี่เป็นของกูนะมาเด <laughs> ถอยก่อนครับถอยก่อนครับ
Has been slain.
ต่อยหน้าเข้าไปดิ โอ้ยมอสครับกระโดดมาไปแล้ว <laughs> นี่วาว่าพาตีนจะชัดเขาเพื่อนเขากลับได้แล้ววิ่งเข้าไปเหิมเกิมครับ <laughs> ไปแล้วอย่ามายุ่งกับกูคาโตตะกัด กู regen เลือดก่อนเดี๋ยวมึง ออกดูดเลือดก่อนเดี๋ยวค่อยออก cooldown ก็ได้ cooldown 20% แล้ว40แล้วครับรวม ulti รวมไอ้นี่ รวมบูนะครับรวมบู รวม rune นะครับ มาแล้วมาแล้ว เราจะ เหินฟ้า <laughs> เป้งเป้งวันนี้มึงเจอป้อมยิงนี่มึงตายแน่มึงตายแน่ เรียบร้อยลาโลกมาเด้เก๋าเหรอ มึงเก๋าเหรอ มาเด้ต่อยเพิ่มเลือดโอ้เพิ่มเลือดโคตรเยอะ น่าจะยิ่งเลือดเยอะเขาจะยิ่งเพิ่มเยอะนะครับตามเลเวลตามเลือดของตัวเองนี่แหละมาเด้เคยกลัวที่ไหนล่ะ เดี๋ยวมึงเจอเหินฟ้ากูอีก นี่ครับต่อยทีนึงก็เพิ่มเลือดทีนึงครับทุก6วินะครับ ถ้าเปรียบง่ายๆก็เหมือนชูครับ เอาดิ จะแย่งปูเหรอมาดิมาดิ จะแย่งปูเหรอต่อยหน้าให้เอามาดิมาดิผิวเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผิวแน่ เป้งเป้งนี่แน่ต่อยเข้าไปอู้ฮายาบุสะฮายาบุสะถึกเว้ย นี่แน่ ต่อยต่อยอุ้ยโดนมอสครับปลา ยับยับยับ
Our turret is under attack. Has been slain. Our turret
พี่มอสต้องกลับบ้านด่วนแล้วให้กดยอมแพ้อะไรของมึงวะ อ่ะกดด้วยเอาหมันไส้
under attack.
<laughs> หมันไส้ กดสิเอาแม่ง ไม่ใช่หมันไส้หรอกพี่กดผิด <laughs> พี่กดผิด
Has been slain.
ไป แค่นี้มากดยอมแพ้ ไม่ใจเลย นี่ครับถ้าเกิดเลือดเราเยอะกว่าดูมันก็ไม่ดูดนะ นี่เป่งๆกระโดดดักหน้ามึงอีกเอาสิ หลบได้หลบไปครับคากุระเนี่ยหลบได้หลบไปจุ่ม เดี๋ยวเราออกของคูลดาว 40% ก่อนครับ เราจะดักจับตัวฉี่ครับ <laughs> ฮายาบุสะเข้าไปทำไมวะท่านอะ เข้าไปเจอมอสคราฟฆ่านะครับเราใกล้ได้นี่แล้วนะครับดูดเลือดนะครับ เป้งๆครับ เดี๋ยวเรามีดูดเลือดแล้วเราจะเหิมเกิมครับ
The enemy has
เป้งๆครับ มอสคราฟได้ไปนะครับ คือทีมเราไม่มีแท้งนะครับมีแต่นักสู้นะครับอ๋อมีนี่ครับมีพี่ชูครับ ชูมันแท้งตรงไหนวะมันแท้งตอนไหนดีวะ ไปแล้วจู แย่จัง นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับฮายาบุสะครับโอ้เจอแล้วครับฮายาบุสะเจอพี่ชูสอยมาครับ เป้งๆครับโอ้ยสะท้อนเข้าไปดิ
You have been slain. Enemy unstoppable.
โอ้เรียบร้อยครับตายหมดครับอย่างนี้ครับ ต้นเกมดูดีดีครับ
Our turret is under attack.
ดูดีที่ต้นเกมนะครับ
Turret has been destroyed.
<laughs> แม่งกดยอมแพ้อีกแล้ว อะไรของมึงวะ
Our inhibitor turret is under attack.
ไม่มีคีปนะครับเรียบร้อยครับเจอป้อมพีชีพไปหนึ่งครับ ไปได้กัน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 กันน่ะรู้จักกันเปล่ากันน่ะ กันน่ะรู้จักกันไหมกันน่ะกันน่ะกันน่ะเนี่ยกันน่ะรู้จักไหมกันน่ะ เอาช่วยกูสิเฮ้ยช่วยกูดิเฮ้ย
An enemy has been slain.
เรียบร้อยครับ <laughs>
Down.
ป้อมล่างแตกไปแล้วนะครับ ก็บอกแล้วว่าดูดีที่ต้นเกมนะครับ ทีมบุกเราสู้เขาไม่ได้ครับพี่มอสเราโดนไป0มอสครับฝั่งตรงข้าม 6-2 นะครับของเราฝั่งของเราสู้2นะครับ ไม่เป็นไรครับ อย่างที่บอกครับมารีวิว skill skin นะครับแล้วก็มาเล่นสนุกสนุกมากกว่านะครับพักนี้พี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นต้องบอกว่า ต้องพูดตรงๆครับมันก็เบื่อๆครับเล่นเกมเดิมๆทุกวันทุกวันนะครับ ก็ถึงเปิดช่องใหม่เพื่อจะจัดกิจกรรมนะครับกิจกรรมแรกเนี่ยเดี๋ยวจะมาแน่นอนครับแต่ว่าวันนี้ก็ทำคลิปโมบายก่อนถ้ายังไม่เหนื่อยเดี๋ยวจะลงกิจกรรมต่อเลยครับ เพราะว่านี่ก็คลิปที่2ของวันนี้แล้วนะครับใช้พลังงานอยู่เหมือนกันครับ ไอเทมชิ้นที่ ชิ้นต่อไปเนี่ยจะเป็น ตัวนี้นะครับพริบตาเดียวนะครับพริบตาเดียวแผ่นเนี้ย คุณสมบัติเขาก็โดน nerf ลด cooldown ไป10นะครับตอนนี้เหลือแค่10เองแต่ก็ได้อยู่นะออก2อันแม่งเลย <laughs> ดูดเลือดด้วยครับต่อยดูดเลือดแล้วก็ นี่ครับทีมเราต้องพลิกตรงนี้ครับพลิกครับเร็วครับเร็วครับเราต้องพลิกครับเราต้องพลิกเกมด้วยตัวนี้ครับว้า บอกแล้วครับคาโตตะกัดผู้เรียกตีนครับ <laughs> ว่าแล้ว นี่แน่ต่อยต่อยต่อยเรียกตีนครับดูดเข้ามาครับอุ้ยเจ็บเจ็บครับเจ็บครับมอสครับปลาสวยครับ
An enemy has been slain.
<laughs> วงแตกครับตะโกตะกัดผู้เรียกตีนครับ <laughs> mission สำเร็จ <laughs> รู้ทั้งรู้ <laughs> นี่ครับจำไว้นะครับอย่าเข้าใกล้คาโตตะกัดนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเรียกตีนครับ <laughs> น้ำตาจะไหล มอสครับครับจะทำยังไงครับมอสครับจะทำยังไงไม่รู้ครับพี่กระโตตะกัดมาแล้วครับบินไปแล้วยูฮูตุ่มนี่ครับเป้งๆครับเก็บไปหนึ่งศพครับหมาดิ แล้วดูดิพี่มอสก็ไม่ช่วยเราเลย โอ้นางสารก็นะเหมือนกูเล่นคนเดียวในทุ่งลาเวนเดอร์
Turret is under attack.
เป้งเป้งคีบหันมานี่ อย่าไปตีป้อมไม่ดี ยังปกป้องป้อมไว้ได้ครับ หลอดมาแล้วนี่หว่า อะไรเล่าอะไรเล่าโอ้โหโดนปลาเสียบกำแพง
Our turret has been destroyed.
ทีมเคลียร์หลอดอยู่ครับบวกเลยครับรออะไรครับ
Is under attack.
<laughs> บอกแล้วครับคาโตตะกัดผู้เรียกตีนครับ ดูมอสครับจังหวะปลาเขาโคตรเฟี้ยวเลย
An ally has been
ดูของเราสิ น่าสงสารเขานะ 1-4 แล้วเนี่ยเอาเรียบร้อยครับจบเกมครับ ก็ได้อยู่นะครับคุณสมบัติของเขาหลายๆอย่างนะครับซึ่งก็ <laughs> อย่างที่เห็นครับอลูกาดเนี่ยโหดเหี้ยมอยู่ครับแล้วก็ ต้องบอกว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็บุกเหมือนกันครับฮีโร่เนี่ยใกล้เคียงกันเลยเห็นป่ะฮีโร่เนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยนะครับมีอลูกาดเหมือนกันมีคาโตเหมือนกันมีมอสเหมือนกันนะครับต่างที่ คากุระ ต่างค่าที่คากุระนะครับกับฮายาบุสะฝั่งเราเนี่ยเป็นชูนะครับ ก็ฮายาบุสะก็เหมือนนะต่างกันที่คากุระกับอะไรวะ กับชู ก็โอเคครับจบเกมจบคลิปนี้กันที่แล้วกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ลวนเครื่อง error เนี่ย ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ